สุขภาพดีไม่มีซื้อขายใช้เงินเท่าไรถึงจะได้มา
ครับคุณผู้ฟังครับในขณะนี้นะครับเราอยู่กันในช่วงสุขภาพดีไม่มีซื้อขายเช่นเคยนะครับในรายการกองทัพบกเพื่อประชาชนเช้าวันอาทิตย์แบบนี้มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันเป็นประจำนะครับเราก็พูดคุยอยู่กับท่านอาจารย์ศักดิ์ชัยนะครับซึ่งในวันนี้ท่านจะมาพูดคุยกับเรานะครับในเรื่องของภาวะสมองล้าท่านอยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ฟังสวัสดีครับอาจารย์ศักดิ์ชัยครับ
สวัสดีครับ คุณแบงค์ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับอย่างที่เรียนคุณผู้ฟังไปครับอาจารย์เรื่องของภาวะสมองล้านะครับ อยากให้อาจารย์พูดคุยทำความเข้าใจกับคุณผู้ฟังหน่อยครับว่าภาวะสมองล้าเนี่ยคืออะไรหลักๆหลักๆแล้วปัจจัยสาเหตุเขาเกิดจากอะไรครับ
ครับ ก็ก่อนเลยนะครับ สภาวะเอ่อหรือภาวะสมองล้าเนี่ย คืออาการเหนื่อยนะครับ หรืออาการล้านะครับ ที่เกิดจากสมองนะครับ โดยภาวะสมองล้าล้าเนี่ย เกิดจากการแสดงอาการที่เกิดขึ้นได้แตกต่างกันออกไปนะครับ และเป็นอาการที่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกเพศและทุกวัยอีกด้วยนะครับ ไม่เว้นแต่แม้กระทั่งวัยเด็กนะครับ หรือวัยชรานะครับ
ครับ
อีกทั้งนะครับ อาการสมองล้าเนี่ยก็เป็นอาการที่พบได้มากในกลุ่มผู้ที่มีความเครียดสะสมด้วยเช่นกันครับ โดยอาการสมองล้าเนี่ยจะมาโดยไม่รู้ตัว จากการที่สมองเนี่ยถูกใช้งานอย่างหนักเป็นเวลานานครับ ซึ่งอาจเกิดจากการทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆ หรือพักผ่อนน้อย ซึ่งส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานของสมองแย่ลงครับคุณแบงค์
ครับ
และหากเกิดขึ้นบ่อยครั้งเนี่ยอาจจะกลายเป็นสาเหตุของโรคต่างๆมากมายนะครับ เช่น โรคกระเพาะ โรคเบาหวาน โรคอ้วน หรือภาวะประจำเดือนมาไม่ปกติ รวมไปถึงโรคอัลไซเมอร์ได้เลยนะครับ และสาเหตุเนี่ยอะไรที่เป็นสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดสมองล้าเนี่ย ถ้าเราคิดกันดีๆเนี่ย
ครับ
ด้วยไลฟ์สไตล์ที่จะเปลี่ยนไปของคนยุคใหม่เนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับ ที่ทำให้เกิดโอกาสของภาวะสมองล้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ได้แก่นะครับหนึ่งนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับคุณแบงค์ โดยการใช้งาน คอมพิวเตอร์โทรศัพท์แท็บเล็ตเนี่ยมีมากเกินไปนะครับรบกวนการหลั่งสารสื่อประสาทในสมองได้ครับ
ครับ
สองนะครับความเครียดนะครับ หรือภาวะความเครียดสะสมนะครับตัวเองอาจจะคิดว่าไม่เครียดแต่พอถ้ามาพิจารณาดีแล้วอาจจะมีความเครียดที่สะสมต่อเนื่องมานานๆได้ ทำให้การไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ยลดลงนะครับเกิดอาการมึนงงหรือความจำแย่ลงได้นะครับ
ครับ
สามนะครับ นอนดึกนะครับ นอนไม่เพียงพอนะครับ ขาดการออกกำลังกายนะครับ เพราะถ้าเกิดเรานอนไม่พอหรือนอนไม่มีคุณภาพเนี่ย สภาวะการนอนถ้าไม่ได้หลับ สู่หลับลึกนะครับ การหลั่งโกรทฮอร์โมนเพื่อมาซ่อมแซมหรือการเจริญเติบโตของภาวะร่างกายและสมองเนี่ยก็จะถูก ตัดทอนออกไปนะครับ
ครับ
สี่นะครับ ขาดสารอาหารครับ ด้วยชีวิตที่เร่งรีบก็ไม่ได้เลือกอาหารเลือกรับประทานอาหารหรือทานอาหารที่รู้สึกว่า รู้สึกว่ามันไม่ โภชนาการของอาหารอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับ
อืม ครับ
เช่นที่เราจะขาดกันบ่อยๆ เช่นกรดอะมิโน วิตามิน เกลือแร่ และสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะครับ ห้านะครับ สารพิษในชีวิตประจำวันครับ เช่น มลภาวะ สารเคมี โลหะหนัก ยาฆ่าแมลงที่ปนเปื้อนในอากาศ ในน้ำและอาหาร หรือปัจจุบันที่เราจะเห็นบ่อยๆ ก็คือเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับคุณแบงค์
ครับ
วัตถุพวกนี้ก็จะเป็นทำให้มีผลต่อสุขภาพได้นะครับ หกนะครับ ด้วยวิถีชีวิตรุ่นใหม่นะครับ การดำเนินชีวิตที่เร่งรีบนะครับ ก็ทำให้หรือว่าการใช้ชีวิตที่แข่งขันกับเวลานะครับ ก็จะนำไปสู่ความเครียดสะสมของสมองได้เช่นกันครับ เจ็ดนะครับ อยู่ในที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทและอากาศไม่บริสุทธิ์ครับ ติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับ อาทิเช่น การอยู่ในที่ที่มีการสูบบุหรี่ หรือการอยู่ในเหมืองที่ต่ำกว่าระดับผิวโลกเป็นเวลานานๆ พวกนี้ก็จะทำให้อากาศเนี่ยไม่ถ่ายเท สูดอากาศไม่บริสุทธิ์ ก็ทำให้สมองไม่แจ่มใสได้เหมือนกันนะครับ คุณแบงค์ครับ
อืม ครับอาจารย์ ตอนแรกเนี่ยอาจารย์ครับผมคิดว่าภาวะสมองล้าเนี่ยจะเริ่มเกิดในวัยผู้ใหญ่หรือวัยทำงานที่เราเริ่มมีความเครียดเป็นต้นไปแต่เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าวัยเด็กเนี่ยก็ก็สามารถเป็นได้ด้วยเช่นกันแหละครับ
ครับ ก็เพราะว่ามันมีสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ หรือว่าเด็กจะต้องมีการแข่งขันชีวิตที่ต้องแข่งขันในการเรียน
ครับ
การ การใช้ชีวิตในการเรียน การเล่นก็ลดลงนะครับ หันไปเล่นใช้เทคโนโลยีมากเกินไปอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถทำให้สมองล้าได้เหมือนกัน จ้องต่อ จ้อง เอ่อ จอ เอ่อคอมพิวเตอร์นานๆ
อ่า ครับ
นะครับ หรือการดูแต่สื่อโซเชียลพวกนี้ก็มีผลต่อสมองได้เหมือนกันครับ
อืมครับอาจารย์ครับดังนั้นนะครับน้องๆระมัดระวังด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่ฟังอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าสมมติว่าเอ่อใครเนี่ยมีลูกเด็กเล็กแดงชอบให้น้องๆเนี่ยเล่นโทรศัพท์เป็นระยะเวลานานๆตรงนี้ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามีผลเสียมากกว่าผลดีแน่นอนครับคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของอาการกันบ้างครับอาจารย์อาการของภาวะสมองล้าเนี่ยเป็นยังไงมีผลต่อการใช้ชีวิตมากน้อยขนาดไหนและเราจะมีวิธีการสังเกตตัวเองอย่างไรครับ
ก็เอาอาการทางโดยตรงนะครับ ก็คืออาการทางสมองนะครับ
ครับ
จากภาวะสมองล้าเนี่ย ก็เช่นปัญหาด้านความจำครับ ด้านไม่ค่อยมีสมาธิครับ คิดได้ช้าลงนะครับ ส่งผลให้ทำงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ย ทำได้สำเร็จยากมากขึ้นหรือลำบากมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปอาการทางร่างกายและอารมณ์เนี่ยจากภาวะสมองล้านะครับ ได้แก่ อาการนอนไม่หลับครับ ตื่นเช้ามางัวเงีย เหมือนนอนไม่เต็มที่ไม่เต็มอิ่มนะครับทำให้หงุดหงิดนะครับ หรือมีปวดศีรษะแบบเรื้อรังนะครับ หงุดหงิดง่ายและสายตาอ่อนเพลียครับ แล้วก็ผลกระทบต่อสภาวะสมองล้าเนี่ยต่อการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะเป็นทำให้การทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพลดลงครับ
ครับ
เพราะคนไข้เนี่ยจะหลงหลงลืมลืม คิดช้าลงนะครับ ควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ค่อยได้ครับ แต่ถึงแม้ภาวะสมองล้าจะไม่ได้เป็นอันตรายมากนะครับ แต่การปล่อยให้เกิดภาวะสมองล้าบ่อยๆนะครับ จะทำให้เสี่ยงโรคอื่นๆที่มีความอันตรายได้ครับ เนื่องจากเกี่ยวข้องกับสารสื่อประสาทในสมองครับ โดยโรคที่อาจตามมาได้เช่นนะครับ โรคเบาหวาน โรคอ้วนนะครับ การทำงานของสมองแย่ลงจนทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ครับ หรือโรคสมองเสื่อมก่อนวัย โรคพาร์กินสัน และสำหรับเพศหญิงเนี่ยจะมีส่วนทำให้เกิดความเสี่ยงประจำเดือนมาไม่ปกติเป็นต้นครับคุณแบงค์ครับ
ครับ
ทีนี้ท่านผู้ฟังเนี่ยลองเช็คตัวเองของท่านเองก็ได้นะครับ ว่าท่านมีอาการเหล่านี้หรือไม่นะครับ ถ้ามีเนี่ยคุณอาจกำลังเผชิญกับภาวะสมองล้าอยู่ได้นะครับ
อืม
เช่น นอนไม่ค่อยหลับครับ หรือนอนหลับยาก
ครับ
สมองตื้อคิดอะไรไม่ค่อยออกครับ ไม่ค่อยมีสมาธิหรือไม่สามารถจดจ่อกับงานได้ หรือมีภาวะปวดศีรษะเรื้อรัง หงุดหงิดง่าย ขี้ลืม ความจำแย่ลงครับ เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียบ่อยนะครับ รู้สึกสมองไม่โลดแล่นนะครับ ไม่สดชื่นนะครับ ไม่สดใส
ครับ
ที่คำพูดคิดไม่ค่อยออกครับ มึนๆงงๆ อารมณ์แปรปรวนนะครับ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ฟังมีอาการต่างๆข้างต้นนะครับ ก็อาจจะบ่งบอกถึงภาวะสุขภาพทางด้านสมองที่ล้าได้นะครับ ก็แนะนำเข้าพบแพทย์เพื่อปรึกษาและหาทางแก้ไขต่อไปนะครับ คุณแบงค์ครับ
ครับอาจารย์แล้วก็อีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่มักเกิดขึ้นอาจารย์พูดถึงเรื่องของการนอนไม่หลับหรือการนอนหลับยากเมื่อสักครู่นะครับอาจารย์ครับมีบางกรณีเนี่ยที่อาจจะเป็นน้องๆวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานวัยผู้ใหญ่ขึ้นไปเนี่ยมักจะเข้าใจผิดว่ากลางคืนในช่วงดึกๆเนี่ยนอนไม่หลับก็ไม่นอนไม่เป็นไรค่อยมานอนเอาตอนเช้าแต่ว่าพอปรากฏว่ามานอนเอาตอนเช้าแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตื่นมาก็ยังไม่สดชื่นแบบเดิมทำให้สมองมีความคิดที่ล่าช้ามึนงงอยู่ตรงเนี้ยอันนี้นะครับเป็นความเข้าใจที่ผิดใช่ไหมครับว่าการนอนทดแทนเราสามารถมานอนกลางวันแทนได้อะไรประมาณนี้ครับ
ก็ จริงๆเรื่องเอ่อการนอนทดแทนกลางวันเนี่ยคือถ้าเรางีบแค่ประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็ช่วยพักผ่อนสมองล้าได้เหมือนกันนะครับ ก็มีงานวิจัยในยุโรปต่างๆก็พอช่วยได้นะครับ
ครับ
แต่การรักษาภาวะสมองล้าเนี่ยจะเป็นจะต้องปรับวิธีการใช้ชีวิตครับคุณแบงค์
อืม
ทั้งในด้านของด้านพฤติกรรม อาหารจิตใจการออกกำลังกายครับ รวมถึงการล้างสารพิษต่างๆนะครับ ได้แก่นะครับหนึ่งนะครับควบคุมการใช้เทคโนโลยีให้อยู่ในเวลาที่เหมาะสมครับ ไม่นานจนเกินไปนะครับหรือตลอดทั้งวันนะครับ
ครับ
ควรหยุดพักบ้างเป็นระยะระยะนะครับ สองนะครับ การปรับ mindset ครับคิดบวกนะครับมองโลกในแง่ดีนะครับมีอารมณ์ขันไม่เครียดนะครับ สามเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับช่วยบำรุงสมองนะครับ สี่นะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ
ครับ
และควรนอนในเวลาสี่ทุ่มนะครับไม่เกินเที่ยงคืนนะครับแล้วก็พยายาม เอ่อ จำนวนเนี่ยก็ดีแล้วส่วนหนึ่งอีกอันหนึ่งคือคุณภาพการนอนครับ
ครับ
เช่นถ้าเกิดรู้สึกว่ามีคนรอบข้างบอกว่าเรานอนกรนมากเนี่ยหรือบางครั้งเรานอนนอนอยู่แล้วและมีหยุดหายใจเป็นช่วงๆและหายใจเฮือกๆเป็นครั้งๆอันเนี้ยบ่งบอกว่าไม่ค่อยดีถึงแม้จะนอนถึงแปด เจ็ดถึงแปดชั่วโมงก็จริงแต่การคุณภาพการหลับอาจจะไม่ค่อยดีครับในโดยโดยเฉพาะคนกลุ่มคนอ้วนเนี่ยอาจจะต้องไปปรึกษาเรื่องของดูตรวจเรื่องของการนอนหลับนะครับว่ามีภาวะผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับ
ครับ
ห้านะครับเอ่อออกกำลังกายสม่ำเสมอครับก็จะช่วยให้สุขภาพสมองเนี่ยแข็งแรงนะครับหกหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับการสูบบุหรี่และไม่ดื่มกาแฟในช่วงเย็นนะครับเพราะอาจจะรบกวนการนอนหลับได้นะครับเจ็ดนะครับท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับเพื่อผ่อนคลายและได้สูดออกซิเจนให้เต็มปอดนะครับช่วยเติมพลังชีวิตได้ดีเช่นกันนะครับ สำหรับคำถามคุณแบงค์นะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสมองเนี่ยที่มีการโฆษณากันอยู่มากมายในตอนนี้นะครับ
ครับ
หมอคงบอกได้เต็มปากเต็มคำนะครับว่าจะมีส่วนช่วยได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับ แต่ก่อนที่ท่านผู้ฟังเนี่ยจะตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับก็ควรซื้อเลือกซื้อนะครับจากแหล่งที่เชื่อถือได้มีสลากอย.ที่ถูกต้องนะครับรับรองมีวันผลิตมีวันหมดอายุนะครับมีการบอกปริมาณสัดส่วนของเอ่อสารประกอบที่นำมาผลิตให้รับประทานนะครับว่ามีอะไรบ้างชัดเจนไหมนะครับแต่หมอขอแนะนำนะครับว่าถ้าท่านผู้ฟังเนี่ยเริ่มมีอาการที่บ่งบอกไปตามขั้นต้นนะครับควรไปปรึกษาแพทย์ดีกว่านะครับเพื่อที่จะรับการรักษาที่ถูกต้องถูกวิธีนะครับ
อืมครับอาจารย์ในเรื่องของการโฆษณาชวนเชื่อต่างๆเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับอยากให้คุณผู้ฟังนะครับปฏิบัติตามคำแนะนำของเอ่อแพทย์แล้วก็ผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับเพราะว่าเอ่อหลายแบรนด์เนี่ยก็เอ่ออาจจะได้ผลตามที่มีการโฆษณาไว้แต่ว่าในหลายแบรนด์นะครับก็มีการโฆษณาชวนเชื่อที่มากเกินจริงดังนั้นคุณผู้ฟังต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับอาจารย์ครับสุดท้ายนี้เรื่องราวของสุขภาพอยากให้อาจารย์ฝากความห่วงใยถึงคุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่ในขณะนี้หน่อยครับ
ครับก็ช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงของวันหยุดยาวสุดสัปดาห์นะครับก็ขอให้ท่านผู้ฟังนะครับได้พักผ่อนนะครับทั้งทางร่างกายและจิตใจนะครับสานสัมพันธ์ในครอบครัวให้เข้มแข็งนะครับดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัวนะครับเพื่อเป็นการชาร์จพลังนะครับ เพื่อให้มีพลังงานในร่างกายของตนเองเนี่ยมีแรงในการทำงานนะครับ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้แข็งแรงทั้งแรงกายแรงใจนะครับ ในการเปิดรับวันทำงานใหม่ที่จะมาถึงนะครับ ไม่คิดมากนะครับ มองโลกในแง่ดี แล้วสิ่งที่ดีๆก็จะกลับมาหาท่านผู้ฟังทุกท่านเองครับ ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลสุขภาพดีๆที่ท่านอาจารย์ศักดิ์ชัยได้นำมาฝากพวกเราทุกๆคนในวันนี้ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับคุณแบงค์ครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านครับ สวัสดีครับ